ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันต้องเป็นแม่ค้าส้มตำไปรับชมกันเลย ลาลา เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีเสียงแม่มาขายส้มตำปกติต้องได้ยินคำว่า เจาะเจาะเจาะส้มตำเจาะเจาะนี่ เฮ้ย ทำไมไม่ได้ยินเสียงแม่เลยนะ แล้วพี่กำลังล้างจานอยู่ พี่เห็นแม่ไหม ไม่เห็นนะ อ้าวแม่หายไปไหนอ่ะ แม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย แล้วใครจะมาขายส้มตำเนี่ย เป็นร้านขายดีด้วย เฮ้ยทำไงดี คือแบบต้องปิดตัวไป แล้วถ้าปิดเขาก็จะลืมกัน อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเธอแม่ไปตลาดเดี๋ยวก็คงกลับมาแหละ โอ้ยแล้วฉันต้องทำยังไงแล้ว คือฉันต้องเป็นคนขายใช่ไหม ใช่ละมั้ง ฉันจะทำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ฉันเห็นแม่ทุกวันเลย นั่งพูดส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะจ้า ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ วันนี้ไปกินเจ้า เก่าเจ้าเดิมดีกว่าร้าน น้องเดล แม่พลอย เดี๋ยวฉันจะไปกินร้านส้มตำ น้องเดลนะ อ่ะใกล้ถึงร้านส้มตำน้องเดลละอุ้ยถึงแล้ว จอดรถตรงนี้ได้ใช่ไหม นี่ วันนี้ฉันอยากกินส้มตำมากๆแม่พลอย แม่พลอยหายไปไหนล่ะจ๊ะน้อง อ๋อแม่พลอยเขาไปตลาดอะค่ะ แล้วหนูลุกแม่พลอยหนูก็เลย มันทำแทนแป๊บหนึ่ง อ๋อหนูชื่อเดลเหรอใช่ค่ะหนูชื่อโมเดล อ๋อ ว่าแล้วทำไมชื่อนี้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย โอเค ถ้างั้นที่เจ้าเดิมที่อันเดิมจ้ะ เมนูเดิม เมนูเดิมคืออะไรเหรอคะ เอาลืม ตำปูปลาร้าจ้าที่หนึ่ง กับน้ำเย็นๆกดเองได้เลยนะคะ นั่งตรงไหนดีนะนั่งตรงนี้ดีกว่า กินที่ร้านดีกว่า ฉันไม่มีสูตรฝีมือว่าเขาทำยังไงอะไรกันเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ใส่ อะไรขีดๆอ่ะ ฉันเคยเห็นแต่รูปฉันไม่มีทักษะการทำส้มตำเลย แต่ฉันเคยเห็นแม่ทำตอนนั้นอยู่ เขาน่าจะใส่มะละกอลงไปแน่เลย ขูดเข้าไปในครกเหรอขูดขูดขูด ขูดขูดขูดอะแล้วใส่พริกเหรอ เอาพริกเยอะ ทางเรามีพริกเยอะพริกกลางพริกมาก เอ้ยพริกน้อย เผ็ดน้อย เผ็ดกลางและเผ็ดมาก แล้วก็เผ็ดมากๆ พี่เอาแบบไหนอะคะ เอาเผ็ด เผ็ดมากจ้ะ จัดไป เอา พริก100,000 เม็ด หั่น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  หั่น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 อยากเล่น100 เม็ด หั่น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  อันที่10แล้ว หั่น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  หั่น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 อันที่20แล้ว ตำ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 อันที่30โห เหนื่อยเหนื่อยอันที่40โอ้ ครบ100 เม็ดแล้วก็หั่นมะนาว ตำปอกปอกตำปอกปอก บีบ เอาให้หมดเนื้อไปเลยไหม แขวกเนื้อเข้าไปด้วย แซ่บอีหลี เปรี้ยวอีหลีโอ้ ต่อไปตำปูปลาร้าใส่น้ำปลาร้า คุก
ไหม
เหม็นนะ ทน แม่ฉันทนกลิ่นนี้ได้ไงเนี่ย แฟบ แฟบโอ้โหแซ่บ แซ่บอีหลีเลยเนี่ย แล้วก็ตำปูปลาร้าก็ใส่ปูไปสิคะ ดูจากชื่อเมนูก็ได้ละมั้ง แกะปูควักควักควัก ก็ใส่เข้าไป <sighs> มันคงใช่ละมั้ง เหมือนรสชาติที่แม่ทำหรือเปล่าเนี่ยไม่กล้าไปเสิร์ฟเลย ไป ข้าวเหนียวนะคะสีขาวแล้วก็น้ำจิ้มนะคะแล้วก็ส้มตำก็จะอยู่ในถ้วยเล็กเลยค่ะแล้วพวกจานใหญ่นะคะก็จะเป็นกับกรอบอะค่ะแบบเป็น texture ในการกินสักแบบหนึ่งนะคะแบบ เพิ่มแบบความอร่อยได้อะค่ะ พริกทั้งหมดก็อยู่ในน้ำจิ้มนะคะ ก็น่ากินอยู่นะแต่ทำไมไม่เหมือนแม่ทำเลยเนี่ยแม่ทำแค่เซตเดียวจานหนึ่งมาครบเลย ไม่เหมือนหนูจานสี่จานเลยแล้วเนี่ยโอ้ เยอะจริงๆเลย อ๋อโปรโมชั่นนะคะ มาเดี๋ยวจะกินแล้วนะจ๊ะ
ยำยำยำ รสชาติ
รสชาติว้ายเผ็ดเกินไป พี่ปกติพี่สั่ง50 เม็ดลูกใส่กี่เม็ด100 เม็ดโอ้โห ปากพองมาแล้วกินคำแรกอร่อยกิน คำต่อไปขึ้นสมองเลยครับ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม คำแรกขึ้นสมองคำที่สองขึ้นสวรรค์ มันดีมากแต่พี่อยากกินให้หมดนะแต่พี่ทำไม่ได้ลูกขอโทษด้วย โดนปรับ500ค่ะฮะ ก็ เห็นร้านสุกี้อะค่ะแบบพวกชาบูอะไรเงี้ยเขาปรับ500กันกินไม่หมด ถ้างั้น พี่กินให้หมดก็ได้โอ้ เผ็ดมาก50 นาทีผ่านไป โอเคไปไป เอาเงินไป เอาไป ค่ะขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยวล้างจานด้วยนะ4 ใบ โอเค กลับบ้านดีกว่าโอ้ยแบบรู้สึกไม่อิ่มเลยปั่นป่วนท้องมาก กลับบ้านดีกว่าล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 า ลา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  บ้านอยู่ไกลหน่อย อุ๊ยอุ๊ย รู้สึกว่า โอ๊ย ปวดโอ๊ย ปวดท้อง โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย Oh no! โอ๊ย ขอบ้านที่เข้าใกล้ที่สุด แบบที่แบบเข้าได้โอ๊ยไม่ไหวแล้วแบบไม่ได้ล็อกประตูอ่ะโอ๊ย โอ้ โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ย อ๋อ โอ๊ย ตดรัวๆเลยเนี่ยฉันเนี่ยอ้าย ห้องน้ำแล้วห้องน้ำอยู่ไหนแล้วบ้านนี้ น่าจะห้องนี้ปะไม่ใช่นี่ห้องนี้เออใช่ เออ โอ้ ฮ่า ฉันกินส้มตำร้านนั้นไปแน่ๆฉันจะซื้อไหมเนี่ย ฉันจะซื้อต่อดีไหมเนี่ย อุ๊ย
โอ๊ย
อ้ายอันนี้มีเนื้อเลยเนี่ย
อีกแล้ว
โอ้ ขออภัยคลิปนี้ขออภัยเพื่อนๆที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะขอโทษนะคะที่ไม่ได้เตือน
กดอีกที
ฮ่าโอ้ย ดีนะที่ไม่เจ้าของบ้านไม่มาโป๊ะแตกตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะมาอีกแล้ว โอ้โห แต่อันนี้ตดลมตดลม โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ กลับบ้านเราดีกว่า บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย ไม่ดีเลยร้านนี้ ปวดท้องปวดตดตลอดเลยเนี่ยกลับบ้านดีกว่าถึงบ้านเราแล้วไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บมา เดี๋ยวเราไปกินส้มตำกับพี่ก่อนละกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า